คุณต้องทำอย่างไรถึงจะโปรแกรมจิตให้ดีขึ้น เป็นร้อยเท่า คือในใน ตลอดชีวิตของเราเนี่ย ตลอดชีวิตของคุณ คนทุกคนเนี่ย มันจะมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ความคิดของฉันแล้วก็ความคิดของคุณ แล้วก็ความคิดของเขาแล้วก็ความคิดของพวกเขา มันมีตัวคุณ กับคนอื่น ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ความคิดของคุณ และของคนอื่นเนี่ยมันไม่จำเป็น ที่จะต้องเหมือนกันมันไม่จำเป็น เช่นความคิดของคุณพ่อคุณเนี่ยกับความคิดของคุณเนี่ย มันไม่น่าจะเหมือนกันเยอะๆได้ เพราะอะไร ยกตัวอย่าง บางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะสู้ยอมนะครับทำงานหนัก เรียนหนังสือน้อย ส่งคุณจนจบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์ จบหมอจบวิศวะหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณ ยังจะคิดว่า ความคิดของคุณกับความคิดของพ่อความคิดของแม่เนี่ยจะไปเหมือนกันได้ยังไง กระทั่ง เพื่อนของคุณในคณะเดียวกันแผนกเดียวกันที่เรียนหนังสือด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องถือว่ามีความคิด ที่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ที่อาจารย์พูดเรื่องเรื่องนี้ทำไมรู้ไหม การใช้ชีวิตของคนจำนวนมากเนี่ยแปลกมาก กล่าวคือถ้าถ้าเขาเนี่ย มีความเคารพในความคิดของตัวเองแล้วก็มีความเคารพในความคิดของคนอื่นเนี่ย โลกใบนี้มันก็จะดีขึ้นอีกเยอะเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม สมมติอาจารย์ใส่เสื้อเนี่ยนะสีโทนแดงแบบนี้ แล้วคุณเป็นเพื่อนอาจารย์ แล้วคุณบอกว่าโอ้ วันชัย นะ ทำไมนายไม่ใส่เสื้อขาววะ นะ ไอ้ว่าไม่โอเคนะที่นายเนี่ยจะใส่เสื้อสีแดง สมมุติว่าเขาพูดอะไรแบบนั้นที่อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ข้างเดียวกับคุณเนี่ย คำถามก็คือว่า เหตุใดมนุษย์จำนวนมากเนี่ยจะต้อง ไม่พอใจความคิดของคนอื่นด้วย เมื่อเราไม่พอใจความคิดของคนอื่นใช่ไหม สิ่งเราจะทำก็คือเราจะ สร้างความรู้สึกที่ไม่พอใจ โกรธเล็กๆหรือนะรู้สึกนะว่า รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกเครียดขึ้นมาหรือรู้สึกว่ามันหงุดหงิด คุณก็จะบันทึก นะทุกคนเอามือจี้ไว้ที่ตรงนี้นะครับคุณก็จะบันทึกนะครับ record record ความรู้สึกว่า ฉันไม่พอใจนะที่ นายพูดกับฉันแบบนี้ฉันไม่พอใจนะที่เธอพูดกับฉันแบบนี้ ผลที่ตามมาก็คือว่า แม้เพื่อนอาจารย์จะจากไปแล้ว เขาไปตั้งนานแล้วแต่อาจารย์ก็ยังคงนะกลับบ้านแล้วก็หงุดหงิดไม่สบอารมณ์ อยู่อย่างนั้น ตั้งนานอีกหลายชั่วโมงหรืออีกหลายวันแถมไม่พอพอเจอเพื่อนคนนั้นในครั้งหน้า แทนที่มันจะเป็นการพบกันครั้งใหม่เป็นปัจจุบันขณะ เป็นเดินนาว อาจารย์ก็ยังคงอดจะคิดถึงคำพูดของเขาไม่ได้แต่หนหลังว่าเออมันเคยพูดกับเราแบบนี้ คราวนี้ เพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้น สมมุติว่า คุณถูกคนอื่นพูดกับคุณแบบดูถูกว่า เธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่มีปัญญาหรอก นะเธอไม่สามารถ เป็นเศรษฐีได้หรอกเธอผอมไม่ได้หรอกเธอไม่มีทางสวย สมมติว่าเขาพูดดูถูกคุณ สิ่งแรกเลยคุณต้องรู้ก่อนก็คือว่า นั่นมันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่มันเป็นความคิด ที่เกิดในหัวสมอง ในจิตของคนอื่น คุณไม่ควรที่จะรู้สึกว่าโกรธแล้วคุณก็บันทึกอารมณ์โกรธเข้าไปอีก พอเพื่อนคุณจากไป นะคุณก็ยังหน้าหุบอยู่เซ็งอยู่ เครียดอยู่หรือรู้สึกโมโหมาก อยากจะด่ากลับไปแรงๆคุณลองนึกดูนะว่า คำถาม ทุกเรื่องราวที่คนอื่นไม่อยู่ในข้างเดียวกับเราพูดจาไม่ดีกับเราเนี่ย มันต้องใช้เวลานานแค่ไหน คุณถึงจะลืมมันได้ อาจารย์จะยกตัวอย่างนะ เด็กบางคน ลูกบางคน ถูกพ่อ นะด่า ต่อว่า ดุ บางครั้งนะครับ เขาบันทึกไว้ตรงนี้ แล้วเขาจำมันไปได้อีกสามสิบปี สามสิบปีต่อมาบอกว่าไม่เคยลืม พ่อว่าผมแบบนี้ผมไม่เคยลืม คุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณเจอสิ่งสวยงามดอกไม้สวยงาม นะคุณเจอพระอาทิตย์ตกดินสวยงาม คุณเจอเพลงไพเราะฟังแล้วเพราะมาก ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงไม่ ลืม ลืมหมดละ แต่เรื่องบางเรื่องลบๆที่คุณฝังเข้าไปตรงนี้คุณโปรแกรมเข้าไปคุณบันทึกเข้าไปมันติดตัวคุณไปอีกสามสิบปี แต่ความดีของพ่อในบางเรื่อง คุณจำไม่ได้สักสักเรื่องคุณดันจำจำแต่เรื่องไม่พอใจได้ หรือจำความไม่พอใจที่แม่ทำต่อคุณได้สี่สิบปีต่อมา หนูไม่เคยลืมแม่ทำกับหนูแบบนั้น นั่นมันคือปัญหาว่าการโปรแกรมจิตเนี่ยมันผิดพลาดเพราะว่าที่คุณจะต้องระวังเลยก็คือว่า ทุกวันคุณบันทึกอะไรไปอยู่ตรงนี้ซึ่งปล่อยให้ซีดีแผ่นนี้เล่นอันนั้นเรื่อยๆนะเปิดเพลงไม่น่าฟังด้วยซีดีแผ่นนั้น เปิดคำพูดที่ไม่น่าฟัง สมมุติว่าเพื่อนอาจารย์บอกว่าเฮ้ยวันชัยทำไมนายไม่ใส่เสื้อสีขาวอะนะไม่ไม่เข้าท่านะที่นายจะใส่เสื้อสีแดงเนี่ย อาจารย์อาจจะบอกเขาว่า โอเคนะเสื้อสีแดงคงไม่เหมาะกับมึง แต่ perfect ที่เหมาะกับกู คำว่ากูมึงในที่นี้ไม่ได้เป็นคำสุภาพนะเป็นคำพูดระหว่างเพื่อน ใช่สิเธอ สีแดงอาจจะไม่เหมาะกับเธอนะแต่มันเหมาะกับฉันเป๊ะเลยทำไมคุณไม่ สบายสบาย ที่จะรู้สึกว่า ก็ตามใจเธอสิเธอไม่ชอบสีนั้น มันคงไม่เหมาะกับเธอ แต่มันเหมาะกับฉัน ญาติของอาจารย์ไม่บอกว่าใคร เขาเคยพูด ผ่านคนอื่น แล้วคนอื่นก็ เอาคำพูดอันนั้นมาบอกอาจารย์ ญาติคนนั้นพูดว่า วันชัยเนี่ยไม่รู้มันเต็มบาทหรือเปล่า เชื่อไหมเขาพูดดูถูกไหมดูถูกตัดสินไหมตัดสิน แต่คำดูถูกอันนั้นคำตัดสินอย่างนั้นการรับรู้อย่างนั้น มันเป็นความคิดของเขา ทำไม อาจารย์บัญชัยต้องไปเดือดร้อนจะเป็นจะตายด้วย มันโอเคสำหรับคุณที่คุณจะคิดอย่างนั้น แต่ผมไม่จำเป็นต้องคิดอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องเชื่อผมจะเดือดร้อนไปทำไมผมจะไปเจ็บปวดไปอาฆาตแค้น สักวันกูจะกลับไปด่ามึงกลับให้สาสมเลยไม่ต้อง ถ้าเราทำอย่างนั้นเรากำลังบันทึกที่อยู่ตรงนี้นะ โอเคแล้วเราก็จะโปรแกรมจิตให้ดีขึ้นไม่ได้ถ้าพ่อแม่ดูถูกคุณเป็นความคิดของเขาคุณไม่จำเป็นต้องเจ็บปวด ปล่อยวางความเจ็บปวดแล้วเป็นอิสระซะพูดง่ายๆคุณจะเรียนรู้วิธีใช้ชีวิต ที่ไม่บันทึก ความเจ็บปวดความโกรธความโมโหความหงุดหงิดความไม่สบอารมณ์เนี่ย จาก เหตุการณ์เพียงแค่ มันเป็นความคิดของคนอื่นคำพูดของคนอื่นแล้วคุณไปแคร์ทำไม นะคุณไปเดือดร้อนนะ คุณไปรู้สึก ว่าคุณเป็นทุกข์มากทรมานมากนะใจคุณเหมือนกับถูกไฟเผา ไปเพื่ออะไร เราเราโตขึ้นมาตั้งแต่เด็ก เราเรียนหนังสือป สาม ป สี่ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนชายมีคุณครู ก็จะมีคนบางคนมาพูด บางอย่างที่เหมือนกับว่าจะทำให้เรา นะหน้าอายหน้าแตก ถูกไหม เราเรียนรู้ที่จะบันทึกความจำนั้นความความเจ็บปวดทางอารมณ์ความไม่พอใจถูกไหม โอเค ตอนที่อาจารย์เรียนอยู่ที่ป หก ป หก โรงเรียน นะชื่อโรงเรียนนะครับ ไม่บอกแล้วกันอยู่ที่จังหวัดอำเภอเมืองปราจีนบุรี อาจารย์มีเพื่อน ที่ตัวโตกว่าอาจารย์มาก แต่ดันเรียนห้องเดียวกันอาจารย์ตัวเล็กกว่ามันเยอะเลย เพื่อนคนนี้ ที่เรียนชั้นเดียวกันกับพี่ชายของเขาที่เรียนโตกว่ากันมาก เขาเจออาจารย์ทุกครั้ง เขาจะเรียกอาจารย์ว่าไอ้เจ๊กนี่เรื่องจริงเลยนะครับเรียกว่าไอ้เจ๊ก แต่มันไม่เป็นการเรียกแบบ ล้อเลียนธรรมดามันเป็นการเรียกแบบการดูถูกเหยียดหยามแบบความไม่พอใจคนจีนอย่างสุดขีดของเขาเลยแหละ อย่างนี้เป็นต้น รู้ไหมว่าถ้าอาจารย์ได้เรียนรู้สิ่งที่อาจารย์กำลังไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะอาจารย์คงจะมีความสุขมาก ในตอนป หก ปีนั้นเพราะก็คือว่า มันเป็นความทุกข์ของเขา มันเป็นความเดือดร้อนของเขา ที่เขาจะตัดสินเขาจะไม่พอใจคนอื่นทั้งนั้นที่ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเพียงแค่มองแล้วมันเป็นคนจีน แล้วเขาเกลียดคนจีน ลูกหลานคนจีน เขาก็พูดจาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นนะเดือดดาลอยากจะกินเลือดกินเนื้ออาจารย์อย่างนั้นเลย นะอยากจะชกต่อยเลยแหละ ฉันไม่ชอบแก ทั้งที่อาจารย์ไม่เคยไปพูดอะไรไม่ดีแล้วก็ทำความเดือดร้อนให้เขาด้วยนะเขาก็โกรธ เขาเรียกไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก แบบไม่พอใจอยากจะว่าเออมึงแน่จริงมึงไม่พอใจมึงก็มาชกกับกูดิ ประมาณนั้นเลย ที่จริงแล้วเนี่ย เราต้องเรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไป นะมีปฏิกิริยานะ กับความเดือดร้อนของคนอื่น กับการ ติดฉลากหรือตัดสิน ไม่ว่าคนอื่นนั้นจะเป็นพี่ชายพี่สาวญาติคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือว่า จะเป็นเพื่อนคนไหนก็ตาม ถูกไหม ไม่ว่าคุณคุณจะมีหน้าที่ตำแหน่งการงานอะไรคุณจะรับราชการคุณจะเป็นนะคุณจะเป็นนายกคุณจะเป็น อะไรก็ได้อะ จริงๆแล้วเราจะต้องเรียนรู้ที่จะมีสภาวะจิตที่มีสิ่งที่เรียกว่า peaceful peace คือจิตที่มีความสงบสุข ไม่เดือดร้อนกับคำกล่าวหาคำตัดสินหรือแค่ความคิด ของเขาเท่านั้นเอง นะเหมือนอย่างญาติอาจารย์คิดว่าอาจารย์วันชัยเนี่ย นะ เออมันแปลกเว้ย มันออกมาไลฟ์ มันออกมาพูดนั่นพูดนี่สอนคนอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันเต็มบาทหรือเปล่าวะเชื่อไหมเขาคิดว่าเอ่อการที่อาจารย์เนี่ยออกมาไลฟ์ใน หัวข้ออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ยังไม่แน่ใจนะว่าอาจารย์เต็มบาทหรือเปล่า คนดีๆเขาไม่ทำกันอะไรประมาณนั้นนะแปลกไหม ความคิดนี้มันดี perfect สำหรับเขา แต่เรา ต้องไปแบบว่าชักดิ้นชักงอกับการปิดฉลางคนอื่นไหม เราต้องบันทึกไหมเพื่อที่เราจะได้เกลียดมัน นะแค้นมันสักวันหนึ่งกูจะต้องนะทำให้มึงสะสมเลยการที่มึงดูถูกกูเลยไม่ต้อง คุณคุณกำลังโปรแกรมจิตใจในทางลบ คุณจะต้องเรียนรู้ ที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ กับความทุกข์ของคนอื่นกับความเดือดร้อนของเขาอาจารย์ใส่เสื้อสีแดงเขาเดือดร้อนอะไร <laughs> ใช่ไหม เขาบอกว่ามึงไม่มีเสื้อที่เดียวนี้จะใส่แล้วไง เราต้องเดือดร้อนไหมเราต้องโกรธมันไหมไม่ต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นอิสระ เป็นอิสระ จาก opinion จากความคิดเห็นจาก thoughts ความคิดของเขา เพื่อที่คุณเนี่ยนะจะไม่ต้องไปแบก อารมณ์ขุ่นมัว อยู่กับตัวคุณแล้วก็นึกแต่คำพูดนั้น นึกแต่สตอรี่ฉากเหตุการณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วคุณก็ยิ่งโปรแกรมมันเนี่ยลงไปหนักมาก นี่นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ คิดกับเขาดีๆแทนที่เราจะฝัง บันทึก อารมณ์ลบ เราควรจะบอกว่า ว้าว นะความคิดของนายมันดีเยี่ยมเลยสำหรับนาย อ่ะพูดตามอาจารย์ไปนะความคิดของเธอ ที่มีต่อฉันเนี่ยมันดีเยี่ยมเลยสำหรับเธอนะแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับฉันเพราะฉันมีความคิดอีกแบบหนึ่งของตัวฉันเอง คุณไม่จำเป็นต้องโกรธเขา เหมือนกับที่ว่า พ่อแม่ลูกทะเลาะกัน ลูกไม่พอใจพ่อเรื่องสองเรื่อง แต่เก็บเอาไว้สิบปียี่สิบปีสามสิบปีทะเลาะกันครั้งเดียวบันทึกบันทึกแล้วบอกไม่ให้อภัยละ ไม่พูดกันละ ไม่ง้อกันแล้ว เพราะทุกครั้งที่มันบันทึกไปแล้วเขาจะเล่นซีดีซ้ำๆว่าวันนั้นพ่อทำอย่างนั้น แต่แล้วชีวิตที่พ่อทั้งหมดทั้งหมดที่เหลืออยู่หายไปไหน นะแล้วพ่อทำสิ่งอื่นอีกอีกกี่อย่างที่คุณไม่เคยจำ แต่ทำไมคุณจำได้อยู่เรื่องเดียว เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่จดจำ เรื่องลบๆวางมันไปซะ แล้วก็ คุณจะต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยยังไงซะมันก็ไม่มีวันคิดเหมือนกันเป๊ะๆได้หรอก ในเมื่อคิดไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปโกรธความคิดของเขาแม้ว่าความคิดของเขาจะมีข้อเสนอแนะมาเกี่ยวกับเราก็ตาม มันมันถูกสำหรับเขาไง แต่เราไม่ต้องโกรธ ถ้าว่าคุณ ไม่มาเสียเวลาเสียสภาวะจิตเสียอารมณ์ กับเรื่องราวแบบนี้นะ คุณจะเบา เบามาก คุณเป็นนักเรียนคุณก็นะเออเพื่อนมันจะล้อเลียนฉันก็ช่างหัวมัน มันจะพูดจานะหยาบคายใส่ฉันก็ช่างหัวมันเป็นธุระของมันไม่ใช่ธุระของฉัน แต่เราดันไปเรียนรู้ที่มีสิ่งที่เรียกว่า ปฏิกิริยา ทางอารมณ์ คือเราเรารู้สึกอึดอัด อึดอัด เราไปอึดอัดทำไม ใครสอนให้เราอึดอัด เราจะต้องเป็นคนอย่างนั้นไปตลอดชีวิตไหม ถ้าใครเขาวิจารณ์เราในเชิงลบ เราก็ทนไม่ได้ เราก็จะเป็นทุกข์ทรมาน มันเป็นเพียงแค่ขนาดเขาไม่ได้เอาไม้มาตีเราสักแปะนะเขาแค่คิดนะ เราจะเป็นจะตาย ทำไมทำไมเราไม่คิดว่าเอ้มันเป็นเพียงแค่ ความคิดชิ้นหนึ่งของคนคนหนึ่งเท่านั้นเองมันเป็นธุระของเขา ถ้าเขาอยากจะคิดอย่างนั้นก็อนุญาตให้เขาคิดไป เราก็มีชีวิตของเราต่อไปเพราะคนที่พูดไม่ดีกับคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลับบ้าน แต่พอคุณบันทึกปั๊บมันอยู่กับคุณสิบปี ยี่สิบปีสามสิบปีมันยังดำรงอยู่ แต่นี่มันคือชีวิตของคุณทำไมคุณต้องอนุญาตให้เรื่องอย่างนี้มันลุกลาม อาจารย์นึกถามคุณว่าเรื่องลบๆที่คนอื่นเขาทำกับคุณเนี่ย ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คุณถึงจะลืมได้ ตลอดชีวิตเลยไหมถ้างั้นคุณต้องแบกมันไปอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆไอ้หมอนั่นมันคงลืมไปนานแล้วแหละว่ามันพูดอะไรกับเราไว้ มันคงลืมไปนานแล้วนะ มันคงไม่นึกนะว่าเราจะบันทึก แล้วก็เก็บไว้นานขนาดนี้ แล้วก็โปรแกรมจิตใต้สำนึกไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีทางที่เราจะมีสติปัญญา มีนะเรียกว่าสติสัมปชัญญะความรู้ตัวแยกแยะได้ ว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดในสมองคนอื่น เราไปเจ็บปวดอะไร ถูกไหมเราไปเจ็บปวดอะไร อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ คุณรู้อย่างนี้เนี่ย คุณก็จะได้เรียนรู้ว่าคุณจะตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไร เช่นคุณก็ได้แต่ยิ้มขำหัวเราะกับอืมมันก็เป็นเพียงแค่แค่ความคิดอย่างหนึ่งของนายนะ อืมฉันรู้ละฉันเข้าใจแล้วนายคิดอย่างนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ฉัน I'm fine นะฉันสบายดีกับเสื้อสีแดง นะฉันมีปัญหาอะไรกับตัวฉันเอง ถูกไหม คุณก็จะไม่ต้องไปมีนะ negative emotion แล้วคุณก็จะได้นะครับเป็นคนที่มีสตรองใหม่ มีจิตที่แข็งแกร่ง นะคุณเป็นจิตที่มีพลังอำนาจ เพราะว่า คุณใช้ความคิดของคุณเป็นหลักต่างหากในการที่คุณนะรู้ว่าคุณต้องการอะไร พูดจริงๆนะฟังดีๆ มนุษย์เนี่ย แค่ต้องการอะไร I want this I want this car ฉันต้องการรถคันนี้นะ I want นะ this house this condo นะ ไม่พอ not enough คุณต้องการอะไรก็แล้วแต่ ถ้าแค่ต้องการ ไม่พอ แต่คุณ ต้องคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ แล้ว สร้างความคิด กับสิ่งที่ต้องการ ให้เป็นประโยคที่คุณได้ครอบครองและเป็นเจ้าของไปแล้ว สมมติถ้าคุณคุณเป็นคนขี้ขลาด แล้วคุณต้องการเป็นคนกล้าหาญ คุณแค่ต้องการกล้าหาญเฉยๆไม่พอ คุณต้องสร้างประโยคความคิดขึ้นมาว่าฉัน กล้าหาญ และ คุณจะต้องใช้เวลาเนี่ยนะ ตลอดตลอดวันตลอดสัปดาห์ตลอดเดือนในการที่คุณจะ อยู่กับไอเดียนั้นว่าฉันกล้าหาญ ไปเรื่อยๆ นี่คือการ beyond การเลยความต้องการคือไปอีก step หนึ่งที่ ฉันไม่แค่ฉันไม่ใช่แค่ต้องการมันนะ แต่ฉัน สร้างความคิดเกี่ยวกับมัน ว่าฉันเป็นเช่นนั้นและฉันจะเสกความเป็นจริงนี้ขึ้นมาจากการที่ ฉันจดจ่ออยู่กับความคิดนั้น ซึ่งความคิดนั้นเกี่ยวข้องกับความต้องการของฉันตรงๆนี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้มาตั้งแต่เป็นเด็กโตกระเปียกแล้ว ว่าเราควรจะฝึกใช้จิตของเราในลักษณะนี้ในการโปรแกรม นะสมองของเราไปเรื่อยๆนะโอเคบันทึกนะ I'm brave นะฉันกล้าหาญ I'm brave ฉันกล้าหาญบันทึกไป บันทึกไป คุณโปรแกรม จิตใจของคุณไปเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าความคิด เป็น vibration เป็น energy vibration นั้นมันจะ radiate กระจายออกไปนะใน อวกาศเมื่อคุณคิดดี ความคิดที่คุณของคุณกระจายออกไปใครที่อยู่ใกล้ๆ จิตเขาจะสามารถจับคลื่นนี้ได้ ผลก็คือมันมีอิทธิพล ที่จะทำให้ คนที่อยู่ใกล้ๆ พลอย รู้สึกความกล้าหาญไปด้วย นั่นหมายความว่าตีต่างว่า ตีต่างว่า คุณ คุณคิดถึงนายก คุณคิดถึงนายก คุณคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วความคิดเนี่ย มันส่งโทรจิตออกไปแล้วเพราะมันเป็นมันเป็น vibration มันส่งออกไปแล้วถึงคนคนนั้น ถ้าคนคนนั้นเนี่ยนะ เกิด จิตใจของเขาเนี่ยรับคลื่นคุณได้นะอยู่ดีๆเขาจะเกิดแรงดลใจโทรหาคุณวินาทีนั้นเลยนั่นแหละที่เราเรียกว่าโทรจิตทำงาน เวลาที่คุณมีลางสังหรณ์ คุณมีลางสังหรณ์ว่าอะไรบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณอยากรู้ล่วงหน้าความจริงมันเกิดขึ้นจากการที่มีใครบางคนคิดความคิดนั้นและความคิดนั้นส่งคลื่นจิตมา แล้วสมองกับจิตคุณดันจับคลื่นนั้นได้พอจับคลื่นนั้นได้ปั๊บมันจะกระตุ้นให้คุณเกิดสิ่งที่เรียกว่านะปิงแวคือเกิดลางสังหรณ์ขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันสังหรณ์ ฉันสังหรณ์ จริงแล้วมันเป็นการที่ว่า จิตกระแสจิตกระแสความคิดเนี่ยมันเชื่อมต่อกันแบบโทรจิต อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดคุณส่งความคิดที่ดีมาก ไปถึงใครคนหนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆคุณส่งไปเรื่อยๆจริงๆเท่ากับคุณส่งโทรจิตไปเรื่อยๆเชื่อไหมว่า มันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตของคนคนนั้น คนคนนั้นยังไงก็จะสามารถรู้ได้ ถึง สิ่งดีๆที่คุณส่งไป แต่ถ้าเกิดคุณส่งแต่ความคิดปองร้ายไปเรื่อยๆ เขาจะกลัวคุณมากเลยแต่อยู่ดีๆเขากลัวคุณได้ยังไงในเมื่อ เขาไม่ได้เจอคุณด้วยซ้ำแต่มันจะเกิดการจับคลื่นความคิดนั้นได้แล้วมันจะเกิดความรู้สึกแบบ instinct สัญชาตญาณ คุณลองนึกดูว่าจิตมนุษย์ทำงานกันถึงขนาดนี้อย่างคนที่สมมุติว่าไปอยู่เป็นลูกศิษย์ใกล้หลวงพ่อที่เป็นเกจิอาจารย์ดีๆจริงๆเลยนะแล้วท่านนั่งภาวนาอยู่แล้วท่านส่งคลื่นสมองแบบ โคตรเมตตาโคตรความรักออกไปเนี่ยลูกศิษย์บังเอิญนั่งอยู่บริเวณนั้นน่ะ ได้รับคลื่นหมดซึ่งคลื่น ก็จะไปทำให้จิตของลูกศิษย์คนนั้นน่ะมีความรักและความเมตตาเนี่ย และความดีความความมีคุณธรรมเนี่ยตามไปด้วยคุณอยู่ในบ้านคุณอยู่ดีๆถ้าคุณกระจายความคิดออกไปดีๆทั่วบ้านคุณเนี่ย คนในบ้าน ได้ สามารถจับกระแสคลื่นคุณไม่มากก็น้อย เสมอพอจะเข้าใจหรือยังว่า วิธีที่คุณจะบริหารชีวิตคือ คุณต้องรู้ว่า ความคิดที่คุณสร้างขึ้นมาที่ปล่อยออกไปเป็น vibration เนี่ย คนอื่นจะจับ vibration นั้นได้และมันมีอิทธิพลต่อเขาในทางบวกหรือทางลบ ฉะนั้น คุณเนี่ยก็จะกลายเป็น master เป็นปรมาจารย์ เพราะคุณรู้ว่า จริงๆแล้ว คุณต้องปล่อยคลื่นความคิดอะไร ออกไป เรื่อยๆ พอจะเห็นภาพไหมพอจะเห็นภาพไหม ลางสังหรณ์เกิดขึ้นจากการที่มีมีความคิดของคนบางคนปล่อยออกมาอยู่แล้ว แล้วคุณไปจับ คลื่นความคิดเขาได้คุณก็เลยถูกกระตุ้นให้เกิดสังหรณ์ ที่เรียกว่า intuition กระแสจิตโทรจิต นะโอเคสิ่งเหล่านี้ ใครบางคน นะเขาใช้ความคิด ของเขาเนี่ยปล่อยคลื่นไปรักษาทางไกล เขาคิดถึงการรักษา ถึงการหายจริงๆเขาคิดความคิดนั้น เขาส่ง vibration ของ healing ไป เชื่อไหมว่าคนปลายทางได้รับการเยียวยา ในระดับหนึ่ง นั่นคือการรักษาทางไกลมันเกิดขึ้นจากความคิด ของคนคนหนึ่งที่พุ่งตรงไปยังคนอีกคนหนึ่ง สมมุติว่าคุณเริ่มเข้าใจ คุณจะโปรแกรมตัวคุณเอง แขนอาจารย์เนี่ยตีแบต สถานการณ์คือมันมีความเจ็บปวด แต่อาจารย์ส่งคลื่นไปหาแขน ก็คือ my arm and my hand is perfect healthy เรา ต้องสร้างความคิดที่เราต้องการออกมาอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเรายังเผลอใช้ชีวิตไปตาม นะเหตุการณ์ภายนอก เราก็จะ กลายเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ เราต้องเป็นอิสระ เป็นเจ้านายแห่งการสร้างความคิด เรามี ทางเลือกที่จะคิดอะไรก็ได้ ไม่มีใคร นะไม่มีใครขัดขวางคุณได้ แต่เราไม่เคยถูกสอนให้เรียนรู้ว่าในเมื่อเราเลือก ความคิดได้ แล้วเราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเองและโลกใบนี้อย่างไร การทำเช่นนี้คุณมีส่วนช่วยให้โลกนี้เป็นโลกที่สงบสุข มากขึ้น ลองใช้พลังของการคิด คิดดีมากๆเกี่ยวกับตัวเองนะ ด้วยเริ่มต้นคำว่า I am นะครับแล้วคิดมันทั้งวันเลยนะเช่น I am I am wealthy ฉันมั่งคั่ง I am healthy ฉันสุขภาพแข็งแรง โอเค I am safe ฉันปลอดภัย นะโอเคแล้วก็ I am a peaceful soul ฉันเป็นจิตวิญญาณที่มีความสงบสุข I am a powerful soul ฉันเป็นดวงวิญญาณที่ มีพลัง นะแล้วอันสุดท้ายอยากจะฝากไว้สำคัญมากเลยนะเอาไปพูดบ่อยๆนะ พูดบ่อยๆนะ My house is heaven on earth บ้านของฉันคือสวรรค์บนดิน คุณพูดไปเรื่อยๆคุณโปรแกรมไปเรื่อยๆคุณบันทึกไปเรื่อยๆบ้านของฉันคือสวรรค์บนดิน บ้านของฉันคือสวรรค์บนดิน แล้วเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ที่บ้านคุณจะรู้เลยว่ามันจะเป็นไปตาม ความคิดที่บันทึกเอาไว้ พูดสิ่งเหล่านี้นะครับ เราไม่เคยถูกสอนให้พูดดีๆใช้พลังของภาษาคำพูดความนึกคิด เราช่วยทำให้มันสม่ำเสมอไปเรื่อยๆได้ไหม ทำไปเรื่อยๆเลยปล่อย vibration นี้ออกไป บอกเลยนะว่าคุณจะได้พบกับชีวิตที่ดีมากๆเลย วันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อนในเวลาเพียงเท่านี้นะครับ I love you นะครับขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สร้างพรสร้างความสำเร็จสร้างผลลัพธ์ดีๆขึ้นมานะครับมั่งคั่งอย่างมหาศาลในทุกด้าน ใช้ความคิดของคุณนะครับพูดไปอย่างนั้นเลย แล้วคุณจะ ทำให้มันกลายเป็นความเป็นจริงขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเราพบกันนะครับในไลฟ์ครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ